ครับวันนี้พามาดูต้นยางนาโดนฟ้าผ่านะครับ นี่ ลงรอยสายฟ้านะครับ โอ้นี่เข้าไป นี่ครับสายฟ้า โอ้ย ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ ผ่ามาเป็นทางเลย ฝั่งนี้มีไม่เยอะนะครับ นั่นมาแต่ตาบนนู่นนะกิ่งจงนู่นเนาะ อันนี้น้ำหมาแลบที่หนึ่งแต่ปลานวลผ้าเต็มๆเลย
ว่าอกมา
ผ่าออกสายกว่าเหลือเชื่อเลยนี่
ผมเนี่ย
โอ้นี่ลงตรงนี้ระเบิดเลยนี่นะครับ นี่ กระจุยกระจาย เดี๋ยวใครเอาไปทำเครื่องรางนะครับ ได้ครับ มาแต่กิ่งบุญ ยางนาฟ้าผ่านะครับ กี่โรยได้นี่เรา500นะความกว้างนะรอบต้นนะ500 600